อันก็เบื่อเหลือเกินเบื่อแม่แม่พวกนี้เหลือเกิน เจอกันตั้งหลายชั่วโมง
ครับ
ผมบอกว่าไม่เจอเลยอันหลายชั่วโมง
ไปไปยืนด้วยยืนหน้าไฟเลยแม่
หน้าไฟ
บังหน้าไปยืนหน้า
น่ารักนะคะแม่แม่น่ารักมากเลย ไม่เจอ
แม่บอกว่า
น่ารักนะคะ ดูไปยิ้มไปอีกแล้ว
อันก็เบื่อเหลือเกินเบื่อแม่แม่พวกนี้เหลือเกิน เจอกันตั้งหลายชั่วโมง
ครับ
ผมบอกว่าไม่เจอเลยอันหลายชั่วโมง
ไปไปยืนด้วยยืนหน้าไฟเลยแม่
หน้าไฟ
บังหน้าไปยืนหน้าไฟ
แม่บอกว่าแม่จะคนเดียวแล้วหัดพูดภาษาลาวหรือยังสำบายดีบ่
แก้วเราไม่หลับตามากเลยเหรอ
โอเคคนก็เวทีสามเนาะ
สอยแก้วไม่
โกนหนวดโกนเขาเลย
จะได้ดูดู
ต้องโกนไหมลูก
ขอโทษค่ะ
ไม่โกนเอาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโดนแน่ดูเป็นนะ
งานเยอะ
แมนจะตายกระเป๋าอันนี้มันยังไม่เอาป้ายราคาออก
ชอบพอกันแหละเนี่ยเห็นไหมป้ายก็ยังอยู่
เวทีอีสานนะจ๊ะลูกชายไปเวทีอีสาน
นึกชื่อไม่ออกนะคิดว่านึกติดหรือเปล่าอำนาจ
อะไรแผ่นเบลอ
ไอ้นี่แครอทป่ะ
นี่เหรอ
อ่ะกัดกรอบไหม
อืมดีจำอีกทีว่าน่าจะแข็งกว่านี้แต่กำลังดีผลไม้อบแห้ง
ผักผลไม้อบแห้งเนื้องากเวอร์
เท่าไหร่เท่าไหร่
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ไม่สนใจกินอย่างเดียวเลยเหรอ ไม่พูดให้เรา
ไม่จะพูดให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างอะดูอยู่
มีกล้วย มีขนมเอาขนมขนม
น่ากินมากเลยนะคะ ลูกชายกินอร่อยอร่อยแม่แม่
ทำอะไรอ่ะ
กินผลไม้
ผลไม้เหรอ ไม่กินข้าวเหรอตอนเบรกอ่ะ
กินไปแล้วอะไรแผ่นเบลอ
ไอ้นี่แครอทป่ะ
นี่เหรอ
อ่ะกัดกรอบไหม
อืมดีจำอีกทีว่าน่าจะแข็งกว่านี้แต่กำลังดีผลไม้อบแห้ง.